ผมว่าจะไม่พูดแล้วแต่ผมปล่อยผ่านไม่ได้ คลิปนี้ผมบอกเลยนะผมซีเรียสผมจะด่าและผมจะบ่นใครอยากดราม่าก็ดราม่าใครไม่ชอบผมก็ไม่ต้องชอบผมไปเห็นเม้นหนึ่งในโพสต์ของแม่หน่องที่แจกกลุ่มปิดอีสานนครศิลป์ผมเอ่ยชื่อแล้วกันชื่อว่าแม่ใหญ่สุวรรณาผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเกิดมาในครอบครัวแบบไหนแม่ใหญ่สุวรรณานะฟังผมนะแม่ใหญ่สุวรรณาไปเม้นในเฟซแม่หน่องที่เขาแจกอีสานนครศิลป์ไปเม้นว่าแต่ก่อนอะไรก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่ทุกวันนี้อะไรก็บอสโนตหมอกรวินเอแปลกๆนะลืมไปแล้วเหรอว่าสารตั้งต้นที่ทำให้แม่หน่องมีชื่อเสียงคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผมถามหน่อยการที่เขาจะซื้อบัตร support ใครสักคนหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อย่างเงี้ยที่คุณโพสต์เนี่ยคุณต้องการคุณต้องการให้ฉันให้แม่หน่องให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับฉันแคลงใจกันเหรอแต่ฉันบอกเลยฉันไม่เคยสนใจว่าใครจะเป็นยังไงแบบไหนถ้าฉันได้คบคนแล้วฉันเอาใจคบคนคือแล้วมีการบอกว่าเอ๊แปลกๆหยอกหยอกอ่ะถ้าฉันพูดว่าพ่อมึงตายหยอกนะแม่เธอ happy ไหมแม่สุวรรณาจิตใจเธอมันสกปรกกูอ่านอ่ะเธอรู้ไหมว่าแม่หน่องอ่ะจนเครียดคือเขาไม่มีสิทธิ์แสดงความรักกับคนอื่นเลยเหรอกูถามหน่อยมึงเป็นอะไรเขาไม่มีสิทธิ์แสดงความรักกับคนอื่นเลยเหรอหรือยังไงฝากถึงอีแม่ใหญ่สุวรรณาด้วยนะที่เป็นเม้นแม่หน่องนะฉันคนจริงค่ะฉันบอกเลยมึงต้องการอะไรต้องการให้คนคนอื่นเขามีความคิดเหมือนเมืองเหรอพ่อมึงตายกูหยอกเล่นนะโอเคไหมแม่ใหญ่สุวรรณาพ่อมึงตายผัวมึงเมียแม่น้อยหยอกหยอกนะแม่ แบบนี้เหรอ เอ๊แปลกๆทำไมทำไมมีความคิดแบบนี้อ่ะ ฉันไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใครไม่เป็นใครแต่ฉันรู้สึกว่าเขาพูดเพื่อจุดประสงค์อะไร แต่ก่อนอะไรก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่ทุกวันนี้ อะไรก็บอสโนตกับหมอกรวิน เอแปลกๆสารตั้งต้น แบบมีชื่อเสียงได้เพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เธอรู้เหรอ ว่าแม่หน่องเนี่ย เขาไม่ได้ support ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เธอรู้เหรอ ไม่น่ารักคือแบบว่า คือ คือต้องการอะไรอ่ะต้องการให้แบบ เกลียดกันเหรอหรือยังไง คือเขาสนับสนุนบัตรกลุ่มปิดกู คือเขาผิดเหรอ ปีหนึ่งกูจะปิดกูจะเปิดอยู่แค่ไม่เกินสองครั้งเอง แล้วรู้ไหมว่าฉัน support อะไร พวกเรา support อะไรกันและกันบ้าง เออ คือต้องการอะไรอ่ะนางต้องการอะไรอ่ะ ตบท้ายด้วยหยอกหยอกหยอกมึงไม่หยอกค่ะ อีบ้ามึงพูดมาทุกอย่างแล้วบอกว่าหยอกพ่อมึงตายกูหยอกแม่ที่ผมไลฟ์สดด่าแม่ผมหยอกแม่นะ อย่าถือสานะแม่ ฉันงงใครจะสนับสนุนฉันนี่มันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยเหรอ คือใครอยากสนับสนุนทีมอีสานนครศรีมันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยเหรอ ไม่ได้เหรอ คือเป็นอะไรกันน่ะ ไม่ผมผมแค่รู้สึก คือผมพูดจริงนะเวลาผมโพสอะไรน่ะผมไม่เคยกลับไปอ่านกลับไปอะไรโน่นนี่นั่นนะแต่ผมเห็นข้อความเนี้ยเพราะผมเป็นคนแชร์ แชร์แม่หน่องเองแล้วผมเห็นข้อความนี้ผมเลยเอ๊ะ ผมเลย ผมเลยแบบว่า เฮ้ยมันต้องพูดไหมวะ ทำไมคุณมีความคิดแบบนี้อ่ะ คือแก่ขนาดนี้แล้วทำไมมีความคิดต้องการให้เราเกลียดกันเหรอหรือยังไงคือต้องการให้เกลียดกันเหรอ ฉันงงมากเลยอะ แล้วคุณเอาอย่างนี้ คุณไม่รู้ว่าแม่หน่อง support อะไรผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ้าง เขาต้องไปนั่งป่าวประกาศไหม เขาต้องไปนั่งบอกจำนวนตัวเลขไหม มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเขา เขาหักกันแพงกันเป็นแม่เป็นลูกเป็นเต้ากันแทนที่จะ happy ดีใจ กลัวอะไรเหรอ เฮ้ยฉัน ฉันไม่โอเคมากเลยนะฉันเพิ่งฉันเพิ่งเคยเจอคอมเมนต์แบบ ต้องการความเกลียดชังเหรอหรือยังไง คือต้องให้ทำตัวยังไงอ่ะ ต้องปฏิบัติยังไงอ่ะ เฮ้ยฉันทำตัวไม่ถูกนะแบบนี้นะ กูงง ไม่ผม ผมพูดเลยประเด็นก็คือว่า ยายคนนี้เป็นเม้นแม่หน่องว่า แต่ก่อนอะไรก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่ตอนเนี้ย อะไรก็บอสโนตหมอกรวินเอแปลกๆนะ หรือว่าโตเกียวเยอะขึ้นแล้วเลี้ยงไม่ไหว แล้วบอกว่าหยอกหยอกหยอกแล้วมีการบอกว่าสารตั้งต้นคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คล้ายๆแบบว่าแม่หน่องมีชื่อเสียงได้มี เอฟ ซี เพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทีมงานคนอื่น ทีมงานคนอื่นเป็นหมาเหรอ ฮะคนตัดคลิปตัดอะไรให้แม่หน่องเป็นหมาติ คือต้องการอะไรเหรอ ต้องการให้ฉันกับแม่หน่องกับน้องฉันรู้สึกแย่ต่อกันอย่างนี้เหรอ ฉันไม่สนใครค่ะใครจะคบฉันก็คบใครไม่คบฉันฉันก็ไม่ได้เสียใจ เออฉันรวยกว่าจะมาเจอทุกคนค่ะ แค่ฉันไม่ชอบฉันน่ะเป็นคนที่แบบว่าให้ใจใครฉันให้ไปหมดเลยและฉันก็สงสารแม่หน่องด้วยที่มานั่งอ่านคอมเมนต์แย่ๆแบบนี้แล้วแกก็รู้สึกไม่ดี การที่เขาจะ support ใครไม่ support ใครบางอย่างเขาก็ไม่ได้โพสต์บอกว่าเขาให้คนนั้นเขาให้คนนี้ เขาก็ไม่ได้โพสต์ มัน มันทุเรศอ่ะมัน มันเป็นข้อความที่แบบทุเรศมากแล้วมีการตบท้ายด้วยว่าหยอกหยอกหยอกพ่อมึงตายอีดอก ถ้าว่าคนอื่นไม่ใช่คนที่ฉันรักนะ ฉันปล่อยผ่านค่ะ แต่เนี่ย ไปพาดพิงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และพาดพิงแม่หน่องและเป็นคนที่ฉันรัก ฉันยอมไม่ได้ ฉันยอมไม่ได้มาก ถ้าพูดถึงคนอื่นฉันไม่ว่า แต่เมื่อไรที่มึงล้ำเส้นมาพูดถึงคนที่กูรักมึงต้องเจอกูค่ะอีแม่สุวรรณากูหยอกมึงนะกูไล่ด่ามึงกูหยอกมึง ผมต้องอธิบายให้เข้าใจเผื่อมีคนบ้าจี้ตาม ผมไม่รู้หรอกว่า เอฟ ซี ในกลุ่มนี้จะบ้าจี้น้ำเขาบอเออเขาโพสต์มากกับสิมา เออเห็นด้วยค่ะเห็นด้วยค่ะใช่ค่ะยังสี่แหม ผมถึงต้องไลฟ์ ผมปล่อยผ่านไม่ได้เพราะมันล้ำเส้นมันล้ำเส้นคนที่ผมรักทั้งสองคน สุดท้ายแล้วก็จะอยู่กันแบบหวาดระแวงกันอย่างนี้หรอจะโพสต์อะไรจะทำอะไรก็ไม่กล้า มันไม่มันไม่ใช่นะ แล้วมีการตบท้ายว่าหยอกหยอกค่ะพะนะหยอกหยอกพะนะเอ้า เฮ้ย มึงพูดขนาดนี้หยอกมันป้ามึงแล้วก็เหมือนที่ฉันพูดอยู่นี่ไง ถ้าฉันด่าเธอแล้วจะบอกว่าหยอกนะแม่ผมหยอกแม่นะ มึงคง ให้ดอกไม้กูมั้ง ใครจะทำอะไร อุ้ย นี่รับได้จริง ใครจะทำอะไรต่อไปนี้คือต้องหวาดระแวงกันเลยเหรอจะโพสต์อะไรจะสนับสนุนใครนี่คือต้องหวาดระแวงกันเหรอคือ จะทำก็ไม่ได้ หรือบางทีอาจจะโพสต์ด่าฉันเหรอ ฉันไปสนิทกับศิลปินคนนั้นฉันไปสนิทกับศิลปินคนนี้จะด่าฉันเหรอ ผมผิดกับแม่ใหญ่สุวรรณาค่ะ ผมมันผิดกับผู้ใดค่ะเพราะนางมาล้ำเส้นคนที่ผมรักสองคนค่ะ คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแม่หน่องค่ะ ไปอ่านที่นางเม้นค่ะ ใช่ไหม เออ ฉันกับน้องฉันไม่ค่อยว่างบิ๊กก็ไม่ค่อยว่างว่างฉันก็ไปหากันคือมึงต้องให้กูทำยังไงเหรอให้กูไปนั่งเฝ้ากูไม่มีการมีงานทำเหรอ เอ้ย คือยังไงอ่ะ คือต้องการอะไรเหรอ โพสต์มาได้ไงเม้นมาได้ไง แม่ฉันยิ่งเป็นซึมเศร้าอยู่ ต้องเบาหวานความดันทั้งซึมเศร้าไม่ใช่น้อง มึงแล้วโพสต์นอนมาหลับนอนมาหลับปัญหาแล้วกับพ่อแห้งแล้ว เม้นอะไรไปโอ้ย แล้วมีไม่คือไปว่าให้เขาหมดแล้วก็ แล้วก็บอกว่าหยอกกับทุกคนมันมัน มันต้องเป็นคนแบบไหนอ่ะ แล้วคือยังไงเหรอ ฉันอยู่ขอนแก่น แม่ฉันชวนกินข้าวกูกับไปกินข้าว บิ๊กอยู่ขอนแก่นอยากกินอาหารอีสานเล่ากับเห็ดไปส่ง มึงเสียยังไงอีก ไม่ได้สิถือใจมึง อี คือต้องการอะไรไม่ผมอยากรู้ว่าที่เขาเม้นแบบนี้เขาต้องการอะไร เขาต้องการให้แบบว่า ให้คนนี้กับคนนี้รู้สึกไม่ดีต่อกัน เฮ้ยเวลาเราจะแสดงความรักต่อกันต่อไปเนี้ย เราก็จะไม่กล้าแล้วนะจะโพสต์จะซื้อนั่นซื้อนี่ให้กันหรือจะแบบไหนให้กันเราจะไม่กล้าทำแล้วนะ เราจะกลายเป็นหวาดระแวงว่าเฮ้ยเขาจะว่ากูลำเอียงไหมวะเขาจะว่ากูอย่างนั้นอย่างนี้ไหมวะอย่างนี้หรอ คือยังไงอ่ะ ฉันจะบอกให้เลยนะชีวิตฉันน่ะ จำคำนี้เลยนะ ชีวิตฉันฉันคบใครฉันไม่เคยไปหวังผลประโยชน์จากคนนั้นเลย เวลาฉันคบฉันเอาใจคบเว้ย อะไรที่ฉันช่วยได้ฉันเต็มที่มากฉันไม่เคยถามหา อะไรก็ได้เงินทองฉันไม่ถามหาอันไหนที่กูช่วยได้กูเต็มที่หมดแล้วกูไม่อยากได้ด้วย จำคำนี้ไว้เลยนี่คือฉัน เรียกโตนเล่าแหมพี่น้อง ไปเม่นคือไปเม่นแล้วแกก็เป็นคนคิดมากเออแล้วก็เป็นคนคิดมากแล้วก็ย่าน เอฟ ซี วาโน่นนี่นั่นอยู่แล้วแม่น้องก็ยังแม่น้องเราย่าน เอฟ ซี วาอยู่แล้วประเด็นน่ะนะ เออแล้วแกเพิ่งหัดเล่นเฟซแกไม่ได้เข้มแข็งเหมือนแม่ใหญ่เลดี้เหมือนแม่ใหญ่แบมแบมเด้ บ่ได้เข้มแข็งคือข่อยเด้ แกไม่ได้เข้มแข็งเหมือนฉันนะ เอมีการบอกว่าเอน่าคิดพะนะอีบ้านี่ผัวมึงไปรักสี่กับหลานมึงกูหยอกนะมึงสี่ได้บ่น่าเกลียดมากไปเม้นว่าให้เขาสุดท้ายตอบว่าหยอกเอ้าแกเครียดนะทุกคนแกคิดมากนะแม่หน่องนะผมจะบอกให้เลยนะคือพวกเราอยู่กันแบบเราอยู่กันแบบต่างคนต่างต่างคนต่าง support กัน support ในเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่ตัวเงินตัวทองอาจจะไม่ได้เป็นเงินเป็นทองบางเทียและผมก็ไม่ให้แม่หน่องมา support ผมเรื่องเงินทองเลยแต่เนี่ยแกมองว่าอีสานนครศรีเปิดวงเออแม่ผมไปรีวิวบ้านให้แม่ผมไปอะไรแม่ผมไม่เคยเอาเงินเลยน้องแนนผมไม่เคยเอาเงินแม้แต่บาทเดียวน้องแนนลูกแม่หน่องถามว่าพี่โน้ตเท่าไหร่ไม่เอาเอาทำไมเป็นบ้าเหรือเงินแค่นี้เขาก็เลยเอ็นดูเขาก็เลยคิดว่าเอออ้ายน่ะอ้ายนี่ดีกับเขาอ้ายเปิดวงเขาก็อยาก support น้องแนนลูกแม่หน่องเนี่ยก็ออกตัวเลยว่าเออแนนจะซื้อบัตรแจกนะโน่นนี่นั่นเขาต้องไปขออนุญาตเจ้าก้อนยุติเมสุวรรณาเขาต้องไปขออนุญาตเจ้าก่อนไหมว่าขออนุญาตแจกบัตรให้บอสโน้ตนะอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ไหมข้อจะบอกให้นะพวกเจ้าไปดูนางเม้นเลยนะคะฉันไม่ผิดกับใครค่ะฟังนะคะคนอย่างบักโน้ตไม่ผิดกับใครข่อยสร้างคนมาเป็นข่อยสร้างคนมาเป็นข่อยพร้อมให้อภัยคนในตลอดถ้าใครรู้จักนิสัยฉันนะคะฉันเป็นคนแบบนี้ค่ะปากฉันล่าอยู่ซื่อแต่ฉันไหนสร้างคนฉันสร้างก็เป็นพอยังรู้บ่ฉันเป็นทุกข์ฉันสร้างคนอื่นแต่ฉันเป็นทุกข์ฉันขี้คร้านอ่าเดี๋ยวก่อนจะลงไลฟ์ผมขอพูดก่อนประเด็นก็คือว่ามีคนไปเม้นแม่นองมีคนไปเม้นแม่หน่องที่แม่หน่องจะแจกบัตรกลุ่มปิดเอ่อเปิดวงอีสานนครศรีวันที่สามมีแม่ยินสุวรรณาไปเม้นว่าแต่ก่อนอะไรก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่ตอนเนี้ยอะไรก็บอสโนตก็หมอกรวินเอแปลกๆนะหรือว่าโตเกียวคนยกขึ้นคนเยอะขึ้นเลี้ยงไม่ไหวสารตั้งต้นมาจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็บอกว่าหยอกๆนะคล้ายๆแบบว่าแกแม่หน่องมีชื่อเสียงได้เพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกวันนี้อะไรก็มีแต่บอสโนตก็มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่หน่องเราเป็นคนผู้เฒ่ามันจะเหรียญเฟซบันนี้จิตตกบันนี้ มันก็เลยกลายเป็นว่าเวลาจะสนับสนุนใครสนับสนุนลูก ต้องกลัวอีกคนนึงน้อยใจไหมต้องอะไรน้อยใจไหม ชีวิตแกก็เลยอยู่ยากไง แล้วมีการตบท้ายว่าที่ผมอ่านเมื่อกี้แล้วการตบท้ายว่าหยอกหยอกพะนะหยอกพอมึงติ เข้าใจว่าพี่น้อง ผมถึงบอกว่าที่เขาอ่ะ ที่เขาโพสต์เขาเลยเขาต้องการอะไรเหรอเขาต้องการให้พวกเราถ้าเป็นคนอื่นผมไม่โมโหเลยอันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแม่หน่องที่เขากล่าวอ้างถึง ผมก็เลยโมโหว่าเป็นคนที่ผมรักทั้งสองคน ผมก็เลยโมโหว่ามันต้องการอะไร ถ้าพูดถึงคนอื่นผมไม่ได้ว่าเลยอีบ้าโอเคทุกคนผมขอโทษด้วยนะผมไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเพราะว่าชีวิตพวกเราไม่ได้อยู่ยากขนาดนั้นเออบางทีเรารักใครเรารักใครชอบใครเราก็อยาก support เขาหมดแหละแต่ถ้ามัวจะมานั่งเกรงใจคนอื่นเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ทำในสิ่งที่เราคิดพอดีถูกต้องไหมผมพูดถูกไหมสมมุติอ่ะฮักพระเอกวงอื่นอ่ะสมมติคอยอยาก support ท็อปมาลาก่อนคอยให้มาไล่ให้หยังแต่คอยต้องมานั่งเกรงใจน้องคอยยุติโอ้ยน้องกูจะว่ายังไงวะน้องกูจะอย่างนั้นอย่างนี้ชีวิตฉันไม่ได้อยู่ยากขนาดนั้นเธอเออมันทำมันต้องทำให้ชีวิตฉันอยู่ยากเหรออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจบอพี่น้องเข้าใจผมบอคือเรารักใครชอบใครเราคนหนึ่งมันสามารถรักได้หลายคนมันไม่จำเป็นต้องไปเจาะจงหรืออะไรใครทั้งนั้นแหละศูนย์แม่พี่น้องโอเคนะครับผมอยากให้ทุกคนเข้าใจที่ผมไลฟ์ผมผมกลัวผมกลัวว่าจะมี เอฟ ซี ที่แบบว่าประสาทแดกขึ้นนั่งจิตอ่อนถือเขาอันกินสมองซ้ำนี่คิดน้ำเขาแล้วก็โพสต์ดามงดามาอีกผมก็เลยต้องออกมาไลฟ์สดมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ยมันมีคนแบบนี้แบบนี้คิดอยู่จังสี่ซื่อๆครับโอเคเนาะ